อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปของคนที่เป็นสายมูที่เชื่อในเรื่องของการใส่สีเสื้อผ้าแล้วถูกโฉลกกับตัวเองค่ะโดยคอนเทนต์วันนี้นะคะเราทำในเรื่องของ อยากให้ความรักเด่นควรเน้นใส่เสื้อสีอะไรของคนที่เกิดทั้ง 8 วันค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะก็อย่าลืมเข้ามาดูแล้วกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะแม่หมอก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งการที่เราจะใส่เสื้อให้ถูกโฉลกกับในเรื่องของความรักนะคะไม่ว่าจะเป็นเวลาเราไปออกเดทกับแฟนนะคะ หรือว่าเวลาที่เราเริ่มมีคนคุยอาจจะคุยกันทางไลน์คุยกันผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ เราไปออกเดทอาจจะเป็นเวลาที่เราโทรคุยแบบวิดีโอคอลหาแฟนอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งสีเสื้อที่แม่หมอจะบอกต่อไปนี้ของคนที่เกิดทั้ง 8 วันก็จะทำให้เห็นแล้วเกิดภาพลักษณ์เกิดที่อยากจะดูแล อุปถัมภ์อาจจะหลงรักเราขึ้นมาได้มากกว่าเดิมมากกว่าสีเสื้ออื่นๆนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะบอกสีเสื้อที่ถูกโฉลกแล้วก็สีเสื้อที่ไม่ควรใส่ด้วยนะคะโอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สีเสื้อนะคะที่จะใส่แล้วถูกโฉลกกับคุณในเรื่องของความรัก ใส่แล้วมีคนรักคนอุปถัมภ์ค้ำชูเมตตามหาเสน่ห์ดีนะคะ นั่นก็คือสีเทาหรือสีตะกั่วนะคะ สีเทาเข้มก็ได้นะคะ สีเทาอ่อนก็ได้ หรือว่าสีตะกั่วหรือหลายคนอาจจะเรียกว่าสีบลอนด์อันนั้นก็ใส่ได้นะ และสีที่ไม่ควรใส่เด็ดขาดห้ามเลยนะคะ นั่นก็คือสีฟ้านะคะ สีฟ้าเป็นกาลีของคนวันอาทิตย์นะคะ ใส่แล้วไม่โอเคนะคะ ต่อมานะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ สีเสื้อที่ใส่แล้วดี ส่งเสริมในเรื่องของความรักสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ก็คือสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ สีฟ้าเข้ม สีฟ้าอ่อนนะคะ สีครามนะคะ สีน้ำเงินเข้ม สีน้ำเงินแบบ น้ำเงินเขาเรียกว่าน้ำเงินสดใส น้ำเงินไหนก็ได้ ฟ้าไหนก็ได้ ให้ออกเป็นสีโทนนี้นะคะ รับรองเวลาใส่ไปเที่ยวกับแฟนใส่ไปออกเดทหรือใส่วิดีโอคอลหากันนะคะ ก็จะส่งเสริมเรื่องความรักได้เป็นอย่างดีนะคะ รวมไปถึงสีที่ห้ามนะคะ ใส่ออกเดท ใส่เที่ยว ใส่วิดีโอคอลกับแฟน นั่นก็คือสี แดงหรือสีเลือดหมูนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะผู้ที่เกิดวันอังคาร วันอังคารค่ะสีที่ส่งเสริมในเรื่องของความรักทำให้คนรักคนหลงมีเมตตามหาเสน่ห์นะคะนั่นก็คือสีแดงหรือสีเลือดหมูนั่นเองนะคะและสีที่ห้ามใส่นะคะห้ามเด็ดขาดเลยไม่ส่งเสริมเรื่องความรักนั่นก็คือสีเหลืองค่ะ ต่อมาค่ะผู้ที่เกิดวันพุธนะคะวันพุธก็จะแบ่งออกเป็นวันพุธกลางวันกับพุธกลางคืนนะคะจะไม่เหมือนกันนะคะใครที่เกิดพุธกลางวันนะคะสีที่จะเสริมณเมตตามหาเสน่ห์ใส่แล้วแฟนรู้สึกอ่อนไหวกับความรักนะคะคือสีขาวสีครีมสีไข่ไก่หรือสีเหลืองใส่ได้หมดเลยนะคะและสีต้องห้ามนะคะในเรื่องของความรักของคนวันพุธกลางวันนะคะนั่นก็คือสีชมพูนะคะห้ามใส่เลยนะส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ วันพุธกลางคืนสีที่ถูกโฉลกใส่แล้วโดดเด่นในเรื่องของความรักก็คือสีดำสีม่วงสีออกเปลือกมังคุดได้สีม่วงอมดำสีดำอมม่วงได้หมดนะคะสองสีนี้นะคะดำม่วงนะคะส่งเสริมในเรื่องความรักให้โดดเด่นมากๆและสีที่ห้ามใส่นะคะสำหรับคนวันพุธกลางคืนเลยก็คือสีส้มหรือสีแสดห้ามเลยนะคะ ต่อมาค่ะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีสีที่เป็นน้ำเมตตาสีมงคลโดดเด่นในเรื่องของความรักใส่แล้วคนรักคนหลงนะคะนั่นก็คือสีเขียวสีเขียวสดสีเขียวแสดสีเขียวเรืองแสงเขียวสะท้อนแสงได้หมดเลยนะคะขอให้เป็นสีเขียวนั่นเองนะคะแล้วก็สีที่ไม่ควรใส่สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะใส่แล้วไม่โอเคไม่โดดเด่นในเรื่องของความรักนั่นก็คือสีดำสีม่วงสีดำม่วงสีเปลือกมังคุดนั่นเองค่ะ และคนที่เกิดวันศุกร์นะคะคนที่เกิดวันศุกร์สีเหมาะกับคนที่เกิดวันศุกร์ใส่แล้วในเรื่องความรักด้วยนั่นก็คือสีแสดและสีส้มส่วนสีที่ห้ามใส่สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ก็คือสีเทาสีตะกั่วสีบอลนะคะ สีเทาสำริดนะคะอันนี้ห้ามเลยนะคะต่อมาค่ะสีสุดท้ายนะคะนั่นก็คือคนที่เกิดวันเสาร์นะคะวันเสาร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าสีถูกโฉลกใส่แล้วความรักโดดเด่นเป็นสีชมพูนั่นก็คือสีชมพูและสีน้ำตาลนั่นเองนะคะและสีที่ห้ามนะคะนั่นก็คือสีเขียวทุกแบบเขียวมะนาวเขียวเข้มเขียวสดเขียวสะท้อนแสงเขียวเรืองแสงห้ามเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะเสื้อที่แม่หมอเลือกมาใส่นะคะที่เห็นอยู่ด้านนี้นะคะก็บอกเลยว่าเป็นเสื้อจากแบรนด์ Rosso นะคะแม่หมอลองใส่แล้วนะคะถ่ายคลิปนี้เนี่ยให้ถูกโฉลกกับสีเสื้อเสริมเมตตามหาเสน่ห์ใส่แล้วรักหวานชื่นไม่จืดจางนะ
Rosso สนุกได้สบายด้วยเป็น fashion intrend
ว่า Rosso ไม่ได้มีแต่กางเกงในชายเป็นภาพจำเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้นะคะเขาก็จะมีทั้งเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะชุดเซ็ตต่างๆมีผ้าปิดปากนะคะขายดีมากๆถุงเท้ารองเท้านะคะสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่มีหลากหลายแบบเลยนะคะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะใครอยากไปตามแบบแม่หมอมาใส่นะคะงานคุณภาพดีใส่สบายแบบนี้ใส่ถ่ายคลิปนะคะได้ทั้งวันนะคะบอกเลยว่ารับรองว่าคุณภาพดีแน่นอนนะคะเพราะแม่หมอลองวันนี้ลองเทสใส่ทั้งวันแล้วงานดีจริงๆใส่แล้วไม่ร้อนระบายอากาศดีมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญใครอยากจะซื้อนะคะหลากหลายช่องทางเลยเดี๋ยวแม่หมอจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่ Facebook Fanpage ของ Rosso หรือว่า Line @Rosso นะคะหรือจะไปซื้อได้ที่ Shopee Lazada นะคะพิมพ์เข้าไปเลยว่า Rosso นะหรือใครอยากจะซื้อแบบว่ารีบใช้ไม่ต้องรอจัดส่งนะคะก็ไปได้เลยที่ร้านค้าชั้นนำ 7-Eleven นะคะแม่หมอทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้เอาที่เราสะดวกแบบไหนก็ไปซื้อไปตามหามาใส่กันได้เลยนะคะในคลิปนี้ก็บอกในเรื่องของเคล็ดการเลือกเสื้อผ้าสีส่งเสริมความรักแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราก็จะมาบอกในเรื่องของ สีมงคลสีเสื้อมงคลที่ใส่แล้วจะทำให้คุณโดดเด่นนะคะในเรื่องของการทำงานส่งเสริมการทำงานให้มีหน้าที่การงานที่ดีมีบารมีนั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวติดตามกันนะวันนี้แม่หมอกุลปาลีก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ